ก็จะได้โกโก้เหนียวหนึบมาอย่างนี้เลย มันเข้มข้นนะเพื่อนๆ มาทำโกโก้เหนียวหนึบจากของสี่อย่างนี้กันครับ มาเริ่มเลยครับ ก่อนอื่นบีบนมข้นหวานลงไปก่อน อันนี้เป็นนมข้นหวานคาร์เนชั่นพลัสสูตรไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์เพราะว่าหลอดบีบแบบนี้ดีมากๆเลยอ่ะ ไม่ต้องกลัวเลอะมือ หิวหิวมานะบีบใส่ขนมปังกินคือจบเลยเพื่อนๆ ควรมีติดบ้านไว้เลยโค้กว่าใส่กับอะไรก็อร่อย เสร็จแล้วก็ใส่ผงโกโก้ลงไปเลยครับ ถ้าใครชอบเข้มข้นก็ใส่เยอะๆได้เลยนะ และก็คนผสมให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้วเนี่ยก็จะได้โกโก้เหนียวหนึบมาอย่างนี้เลย จากนั้นเทนมข้นจืดคาร์เนชั่นเพื่อเพิ่มความนัวใส่ลงไปในน้ำแข็งแบบนี้เลย สุดท้ายเอาโกโก้หนึบที่เราทำไว้เนี่ยราดลงไปจุกๆแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้เลยโคกว่าเหมือนที่ร้านดังๆขายเลยอ่ะเพื่อน มาชิมรสชาติกัน รสชาติเนี่ยหวานมันเข้มข้นเลย หอมนมมาก ถ้าเลือกนมข้นเนี่ยต้องใช้คาร์เนชั่นเท่านั้น เพราะเขาเป็นนมจากนิวซีแลนด์เลยนะ การันตีความอร่อยได้ยอดขายอันดับหนึ่งเลย แต่ต้องคนผสมให้เข้ากันแบบนี้ด้วยนะ มันจะนัวมากๆเลยครับ มันเข้มข้นนะเพื่อนๆ นัวมากอ่ะ อีกอย่างทำง่ายด้วยไปลองทำตามกันได้เลยครับ วัตถุดิบก็หาง่ายมาก ซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อ หรือจะกดจาก TikTok Shop Carnation ได้เลยครับ